และผู้ประกอบการรายต่อไปคือติวเตอร์ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นในการสอนภาษา
น้องคะ ถ้าตัวของน้องไม่มีเงินเรียน พี่แนะนำให้น้องเดินออกไป อันนี้เป็นคำพูดที่ผมได้ยินเมื่อ หก ปีที่แล้ว ตอนผมอายุ สิบเก้า ปี ตอนนั้นผมกำเงินเก็บ หนึ่งพัน บาท เดินเข้าไปในสถาบันสอนภาษาอังกฤษแถวบ้าน ที่แปะป้ายโฆษณาไว้ว่า เริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิ่งที่เขาบอกกับผมก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มันคือคำโฆษณา มันคือการตลาด ทั้งหลักสูตรมันอยู่ที่ สองถึงสามหมื่น บาท ถ้าน้องมีเงินไม่พอ ไม่มีเงินเรียน พี่แนะนำให้น้องเดินออกไป การที่เรามีรายได้น้อย ไม่หมายถึงเราไม่มีโอกาสเลยหรอที่จะยกระดับชีวิตตัวเองด้วยการศึกษาด้วยภาษาอังกฤษ แล้วผมก็ไม่อยากให้คนไทยอีกหลายสิบล้านคนต้องมาเจอเรื่องราวแบบผม ดังนั้นเมื่อผมเก่งภาษาอังกฤษมากพอ ผมจึงได้พัฒนาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่าบุฟเฟ่ปูพื้นภาษาอังกฤษ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นคอร์สราคาย่อมเยาเหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานน้อย ตัวของการเรียนเนี่ยจะเรียนในแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ ซึ่งสื่อการสอนจะมาในรูปแบบของไฟล์วิดีโอ ไฟล์เอกสาร ไฟล์เสียงที่ได้รับการเติม รับการอัปเดตให้ตลอด เหมือนกับร้านอาหารบุฟเฟ่ที่เติมอาหารให้กับผู้บริโภค ปัจจุบันมีผู้เรียนมากกว่า แปดพัน คนครับ ในระยะเวลาเพียง หนึ่ง ปีครึ่ง ผู้จัดทำสื่อการสอนและดำเนินธุรกิจทั้งหมดก็คือผม นิธิสิริกำจร นักเรียนทุนสถานทูตอเมริกาทุน Y Series ที่ไปศึกษาด้านการประกอบการธุรกิจเพื่อสังคมที่ Brown University สหรัฐอเมริกา ปี สองพันสิบแปด และเป็นเจ้าของเพจ Facebook Minimal English ภาษาอังกฤษง่ายๆใช้ได้จริงที่มีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน ผมจะมา offer deal กับเหล่า shark ทุกท่านครับ สี่ ล้านบาท แลกกับหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจการศึกษาที่ทำเพื่อสังคมไทย และกำลังจะโตไวมากที่สุดในช่วง ห้า ปีต่อจากนี้
หมายถึงว่านี่คือจ่ายครั้งเดียวเลยใช่ไหมครับ
ชำระครั้งเดียวจบครับ
แล้วก็เรียนเท่าไหร่ก็ได้ไปตลอดเลยเหรอครับก็แปลว่าอะไรฮะตอนนี้ได้รายได้มาประมาณ
เท่าไหร่ก็ได้ครับ
แปดพัน คนประมาณ แปดล้านบาท
ถูกครับในหนึ่งปีครึ่งครับ
โอเคแล้วแล้วการเติบโตเป็นไงบ้างครับหมายถึงว่าคนเรียนคงที่หรือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เรียกได้ว่าแล้วแต่ช่วงช่วงไหนที่คนกำลังหางาน หรือช่วงไหนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจะใกล้สอบอะไรพวกนี้เทรนก็จะดีขึ้นนะครับเป็นธุรกิจตามเทรน
วิธีการสอนเนี่ยเราเราสอนยังไงครับเป็นเล่าเรื่องหรือว่ายังไง
เออผมสอนจะเน้นเรื่องของความเข้าใจให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าใจ สมมุติเรื่องหนึ่งผมสอนเรื่องของการการจำคำศัพท์ ถ้าเกิดเรียนหลักสูตรไทยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะให้ท่องแปลอังกฤษแล้วเป็นไทย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสมองเนี่ยนะครับมันจะลืมได้ไวมากเพราะว่ามันเป็นตัวอักษรถูกไหมแต่เกิดส่วนในกรณีที่ process ของการเรียนรู้อะครับเหมือนกับการที่เราเรียนภาษาไทยก็คือการจำเป็นภาพเข้าใจเป็นภาพเนี่ยถ้าทำให้ตัวของผู้เรียนจำได้ยาวมากกว่าเดิม
มันเหมือนกับจ่ายตังค์เรียนคอร์สออนไลน์ว่างั้น
ใช่ครับ จะเป็น e-learning ครับ แต่ว่าจุดเด่นก็คือผมจะเติมเนื้อหาให้ตลอด ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นของเจ้าอื่นเนี่ยนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะมีการ upselling หรือเขาจะขายแยกคอร์สหลายคอร์สสามร้อย ห้าร้อย เก้าร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นพวก e-learning เนี่ยมันมีมากสุดเนี่ยถึง ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนที่มีรายได้น้อยมันเข้าไม่ถึง
มีมีเลเวลไหมครับหรือว่าทุกคนเข้าไปก็เจอรวมๆกันจะเรียนอันไหนก็เรียน
มีครับผมจะมีการวัดระดับเลเวลก่อนว่าเป็นระดับไหน แต่ว่านักเรียนส่วนใหญ่ผู้เรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ถึงระดับกลาง จะเป็นระดับอ่อนหมดเลย เพราะว่าผมเนี่ยเจาะกลุ่มตลาดนี้
แล้วแล้วเอาเงินไปทำอะไร
เงินที่ได้ไปก็คือสเกลทีมแน่นอน และอย่างที่สองเนี่ยก็คือขยาย line product อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าแต่เดิมทีเนี่ยหลักสูตรของผมเนี่ยเหมาะสำหรับคนพื้นฐานอ่อน ซึ่งพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะตัน แต่ถ้าเกิดระดับสูงขึ้นไปเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันก็ต้องขยาย line product ส่วนเรื่อง marketing เนี่ยผมคิดว่าผมสามารถจัดการได้อยู่แล้ว
แต่แต่วันนี้รายได้เดือนละหกแสนโดยเฉลี่ย
ครับ
แล้วมาเอาสี่ล้านเนี่ยผมว่ามันมันมีความจำเป็นไหมสี่ล้านนี้เอาไปทำอะไร
เออกำลังจะถาม
ถ้าเรียนตามตรงเลยก็คือมองว่าอยากเป็น partner กับเหล่า shark ด้วย
แต่คุณคุณคุณเสนอ shark สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคุณจะเข้าไปร่วมอะไร
อืมคิดว่า overrate ไปหรือเปล่าครับ
คือถ้าคุณถามคนซื้อเขาบอกคุณแพงไปอยู่แล้วเสมอ <laughs> ถามคนซื้อไม่มีใครบอกคุณถูกไป
ถ้างั้นต้องถามว่าเงินที่ขอไปเนี่ยค่ะคาดหวังจะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่คะ
ก็เพิ่มขึ้นสามเท่าครับ
คือคือสามเท่ามันเพิ่มจากอะไรอะเงินมันจะแก้อะไรอะ
ถ้าเกิดอย่างแรกเลยคือเพิ่มโฆษณาแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วคุณเพิ่มเลยไม่ได้เหรอครับตอนเนี้ยทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเพิ่มลงไปเลยการเพิ่มโฆษณามันไม่จำเป็นต้องเพิ่มสามเท่านี่ใช่ไหมมันเพิ่มทีละนิดแล้วถ้ามันได้รายได้ที่ผ่านมา
คือคือในฐานะที่อยู่อยู่ในตลาดนี้ครับค้นพบว่าการเพิ่มค่าโฆษณาเฉยๆอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้หมายความว่ารายได้มันจะขึ้นตามในสัดส่วนที่เท่าเดิม
อ่าใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นที่ที่ทำธุรกิจเพราะนั้นคำถามผมก็กลับไปตรงเมื่อกี้เนี้ยว่ารายได้มันจะเพิ่มสามเท่าได้ยังไง
ใช่ครับ อย่างแรกเลยก็คือมีคนเข้ามาทำมากขึ้น Product ผมต้องการ Product Line มากขึ้นถ้าเกิด Product Line มากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแหล่งรายได้เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมได้
เช่นเช่นเช่นยังไงครับเพิ่มอีกเท่านึงคือจะมีบุฟเฟ่อีกอันนึงแต่ไม่มาเป็นบุฟเฟ่แบบเดิมละอย่างนี้เหรอหรือยังไง
อาจจะเป็นประมาณนั้นหนึ่งสองอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะมีการ upselling นะครับเพราะตอนนี้ต้องต้องบอกว่า แปดพัน คนเนี่ยเป็น community นะครับมีการพูดคุยกันนักเรียนนักเรียนกันเองก็พูดคุยกันแล้วเวลามีคำถามอะไรบางทีนักเรียนตอบเองด้วยซ้ำผมไม่ได้ตอบเลยด้วยซ้ำ
อืม
แผนธุรกิจเนี่ยมัน marketing ยังไม่อ่อนไปหน่อย ถ้า marketing ดีกว่านี้ผมว่าสักล้านคนนะ ถ้าเกิดให้เงินไปสิบล้านก็ได้ ผมว่าผมพูดในล้านคนภายในเท่านี้น่าสนใจ นี่ผมดูแล้วจะปรับแผนหน่อยนะครับ อันนี้ผมผ่านผ่านครับผม
ต้องบอกว่าชอบในเรื่องของ inspiration ของน้องนะในเรื่องของการที่การเริ่มต้นที่แบบอยากจะให้คนเข้าถึงภาษาอังกฤษได้เยอะขึ้นเนี่ยแต่ผมยังไม่เห็นภาพที่เราจะผมสามารถเอาไปช่วยอะไรน้องได้ตรงนี้ก็ยังไงวันนี้ขอผ่านก่อนแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ภาษาอังกฤษก็เป็นเรื่องที่ทั้งองค์กรทั้งคนทั่วไปเนี่ยก็แน่นอนว่าสนใจอยากรู้เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับประจำวันเราเดี๋ยวนี้นะคะแต่ว่ายังมองไม่ค่อยออกเพราะว่ารู้สึกว่าเงินที่คุณมาขอเพิ่มขึ้นแล้วอยู่บอกว่าเพิ่มยอดขายได้สองเท่าสามเท่าเนี่ยมันยังไม่มี ตรรกะอะไรที่ที่วันนี้คุณมาบอกตรงนั้นได้อย่างชัดเจนนะคะส่วนเรื่องของการลงทุนก็ขอผ่านละกันค่ะ
เข้าใจครับเข้าใจ
เอาเป็นว่าถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางบริษัทเนี่ยติดต่อกลับไปเผื่อได้คุยเป็นเรื่องของคอร์สภาษาอังกฤษสำหรับพนักงานกันละกัน
จริงๆ อันนี้มันใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณหมูน่าจะช่วยได้เยอะ ถ้าถ้าคุณหมูเสนอเนี่ย ถ้าคุณหมูเสนอผมก็จะขอ
เอาละเอางั้นเหรอ
ลงกับแกนะ
เอาโยนมาที่ผมก่อนก็เอางี้ผมลองเสนอสมมติสี่ล้านคุณเนี่ย ผมขอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม ใจตรงกันเลย
อ่า อ่าอ่าสี่ล้านเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ใจตรงกันเป๊ะ
นะ
shark หมูกับ shark กฤษร่วมลงทุนที่ สี่ ล้านบาท แลกกับหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมมองว่า ผมยังเก่งไม่พอที่จะร่วมงานพอคุยหลาย ๆ อย่างแล้วรู้สึกเฮ้ย เรายังขาดอะไรหลาย ๆ อย่างที่ที่เหมาะกับการเป็นผู้ประกอบการที่ดีกว่านี้ ผู้ประกอบการที่มีประสิทธิภาพมี ต่าง ๆ นานามีศักยภาพที่ดีกว่านี้นะครับดังนั้นวันนี้ผมขอผ่าน
ขอบคุณมากครับก็ชื่นชมนะครับวันนี้ก็ไม่ได้น่าจะคุยกันไม่ลงตัวแต่ก็หวังว่าประสบความสำเร็จต่อไปนะครับเดี๋ยวเอาใจช่วยครับเจอกันเดี๋ยวมาได้อัปเดตกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็เป็นอย่างนี้ละเป็น
แต่แต่อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเขาเขามีความมั่นใจของเขาอยู่แล้ว
ใช่ก็เป็นสเกลที่เขาทำได้ทุกวันอยู่ละก็ถ้าไปอย่างนี้เรื่อยๆเขาก็ happy